อ่าวันนี้วันที่วันที่วันที่สี่หรือวันที่ห้า วันที่ห้ากรกฎาคมสองห้าหกสี่ หลวงพี่ประเวศ หลวงพี่ประเวศแล้วก็หลวงพี่เจริญ โยมสากลแล้วก็โยมพี่เทียม หลวงพ่อแดงไปไหนหลวงพ่อแดง แล้วก็หลวงพ่อบูม ใครอีกวันนี้ หลวงพ่อบูม วันนี้ก็ได้มาเยี่ยม อ่า อ่าโยมพิทิศเขียววันนี้ได้มาเยี่ยมโยมพิทิศเขียว บ้านอะไรทรัพย์เจริญนี่
เจริญสุขเจริญสุข
อ่าบ้านเจบ้านเจริญสุข
เจริญสุข
อ่ามาเยี่ยมเจริญสุข
โอ้รดน้ำไว้ว่ะ
แล้วก็มาเยี่ยม
มาหาเอ้ยว่ะนึกว่าว่าว่ารถรถรถน้ำ
จ้ามาเยี่ยมโยมแม่ใหญ่แม่ใหญ่แตงอ่อนด้วยเนาะเอออ่าอ่าแม่ใหญ่แตงอ่อนดา
แกแล้ว แกแล้วก็ให้มาหามาหาเด้อว่ะนี่
เอ
อันนี้มันหนาดีไง
อ ฮะ พอดีวันนี้มาซื้อมานั่นดาก็เลยโอ้ไปเยี่ยมที่พี่เขียวดูจะเกาะอยู่ไงวะไปเยี่ยมโยมแม่แตงอ่อนดูญาติโยมแถวๆนู่นด้วยวะ เอออ่าอ่าสาธุ
ไหนไหนงั้นก็ได้
อ่า
แต่ก่อนเอางั้นเอายางวงรัดรัดปลายเลย
วันนี้มาก็ถือว่าโชคดีได้มาเอาฝน อ่าฝนก็มาตกพอดีด้วยตกแรง นำความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำมาให้
ไหมมันไม่หุ้มหรอก ถุงมันน้อยต้องเอายางวงรัดเลยรัด
ครับมีกระบุกครับกระบุก มีกระบุกกระบุกพืชสวนอ่าเขาเรียกว่า พืชสวนครัว พืชสวนครัว อันนี้ต้นมักไอต้นอะไรนะ
เพกา
เพ เพกาเพกา
เพกา
ครับครับ
ได้ได้ได้ไปนี่รู้ไหมปลูกของฟาน
เอาไปกินหน้าไปกินหน้าทั้งกับพ่อมีฉันอยู่ตอนนี้โยมกับอันเด่นไปฉันอยู่ดอกให้โยมหน้า
นี่ว่าว่าจะพาไปหาเนาะ
เออ
มันก็ไปแย่มาคิดนี่